โอเคครับ ก่อนจะเริ่มคลิปอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆ ต่อๆไปครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยคอนเทนต์ที่ค่อนข้างจะยาวสักนิดนึงนะ ก็คือศาสนาโซโรอัสเตอร์ครับ พอพูดถึงศาสนาโซโรอัสเตอร์เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าศาสนานี้ขึ้นชื่อเรื่องของศาสนาแห่งการรณรงค์ระหว่างความดีกับความชั่วนะครับในเรื่องของประวัติศาสนาโซโรอัสเตอร์เนี่ยเกิดที่ประเทศเปอร์เซียนะซึ่งเกิดเมื่อปี หนึ่งหนึ่งเจ็ด ก่อนพุทธศักราชหรือ หกร้อยหกสิบ ปีก่อนคริสตกาลนะครับ โดยศาสดาของศาสนานี้เนี่ยชื่อว่าซาราทุสตรานะครับผมศาสนานี้เนี่ยเป็นศาสนาทวิเทวนิยมนะโดยเชื่อว่าเทพเจ้าเนี่ยมีสององค์ก็คือเทพเจ้าแห่งความดีมีนามว่า อฮูรามัสดะนะครับหรือออสมุตนะครับ หรือสเปนดะเมนยูนะครับซึ่งเหมือนมีเรียกชื่อเยอะนะครับซึ่งท่านเนี่ยมีคุณลักษณะเจ็ดประการคือสว่างใจดีถูกต้องครอบครองศรัทธาเป็นอยู่ดีและอมตะภาพนะครับโดยมีแสงสว่างเนี่ยเป็นเครื่องหมายทรงสร้างแต่สิ่งดีงามเช่นความสวยความอุดมสมบูรณ์ความสุขความสมหวังก็คือในแง่ดีนี่แหละกับเทพเจ้าอีกยกอีกองค์นะชื่อเทพเจ้าแห่งความชั่วหรือพญามารมีนามว่า อาฮาริมันหรืออังคาราเมนยุนะครับซึ่งเป็นเครื่องหมายของความมืดสร้างแต่สิ่งชั่วร้ายหรือสิ่งไม่ดีความอัปลักษณ์อดอยากความทุกข์ ความผิดหวังความหิวโซเทพทั้งสององค์เนี่ยได้ต่อสู้กันตลอดเวลาด้วยเหตุนี้เนี่ยจึงมีคู่กันในโลกก็คือความดีชั่วสูงดำ ดำขาวสูงต่ำอะไรอย่างนี้นะครับมืดสว่างนะฮะ โดยสิ่งที่ดีทั้งหลายเนี่ยจะมาจากมัสดะนะครับส่วนสิ่งที่ไม่ดีมาจากอาริอาฮาริมันนะครับ ศาสนานี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าจะเหมือนมีอีกชื่อหนึ่งก็คือศาสนาบูชาไฟนะครับ ซึ่ง ศาสนาบูชาไฟเนี่ยเหมือนแบบเป็นการ ตามไฟตลอดเวลามิให้ดับนะครับ แต่ไม่ได้ความว่าโซโรอัสเตอร์เนี่ยเห็นว่าไฟศักดิ์สิทธิ์นะเพียงแต่ใช้ไฟเป็นสัญลักษณ์แห่งความสว่างความสะอาดความรู้และความดีนะครับ กล่าวโดยคือถ้าเกิดมีไฟในที่ใดย่อมกำจัดความมืดในที่นั้นก็คือเหมือนแบบขาวกำจัดความชั่วร้ายก็คือสิ่งดำเข้าไปนะครับคราวนี้เราจะมาพูดถึงศาสดาของศาสนานี้กันบ้างนะครับโซโรอัสเตอร์เนี่ยเกิดในตระกูลสามัญชนในประเทศอิหร่านเมื่อ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปีก่อนพุทธศักราชนะโซโรอัสเตอร์เนี่ยเป็นคนเผ่าสปิตามาเกิดในแคว้นอาซาไบจานนะครับซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอิหร่านติดกับประเทศรัสเซียครับ บรรดาสาวกของโซโรอัสเตอร์เนี่ยต่างพากันเชื่อว่า มีคนพิเศษผู้ยิ่งใหญ่มาโปรดชาวเปอร์เซียล่วงหน้าก่อนโซโรอัสเตอร์เกิดกว่า สามพัน ปีโดยพระเจ้าผู้เป็นมหาเทพพระนามว่าอาฮูระมัสดะนะครับทรงแบบ เกิดมาในรูปของแสงสว่างเป็นอมตะเข้าสู่ครรภ์หญิงสาวคนหนึ่งผู้เป็นมารดาของโซโรอัสเตอร์เมื่อโซโรอัสเตอร์อายุได้สามสิบปีก็ได้ออกเดินทางท่องเที่ยวไปในหมู่ชาวไร่ชาวนาที่ยากจน โซโรอัสเตอร์เนี่ยจึงคิดที่จะช่วยเหลือคนเหล่านั้นให้พ้นจากความลำบากก็นั่งคิดอยู่เสมือนหนึ่งนะก็คือพระเจ้าอโหระมาสดาเนี่ยตรัส เรียกให้มาเฝ้าอยู่หน้าพระพักตร์พระองค์ทรงไต่ถามปัญหาจนเหมือนแบบรู้สึกพอใจละแล้วก็มอบให้ดำเนินงานในฐานะตัวแทนของพระองค์ช่วยเหลือความทุกข์ยากของคนทั้งหลายนะครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นเนี่ยโซโรอัสเตอร์ได้มีโอกาสเข้าสู่เปอร์เซียนะได้เข้าเฝ้ากษัตริย์ วิสตาปานะครับได้ถวาย กษัตริย์ในเรื่องของการเทศนาในเรื่องของพระธรรมนะครับในในฉบับของโซโรอัสเตอร์นะครับแล้วก็บุคคลในราชสำนักก็ได้ฟังด้วยคนทั้งหลายก็คือเหมือนแบบหู นับถือแล้วก็อะไรนะมีคือนับถือธรรมชาติที่ทรงอำนาจนับถือพระเจ้าอโหระมัสดาและคำสอนของของโซโรอัสเตอร์นะครับ แล้วต้องบอกก่อนนะครับว่าในระยะประกาศของศาสนาโซโรอัสเตอร์ในตอนหลังเนี่ยคือตั้งแต่อายุห้าสิบเจ็ดปีเนี่ยมีลักษณะค่อนข้างออกจะไปทางรุนแรงเป็นเครื่องมือทางการเมืองแสวงหาราชอำนาจให้แก่กษัตริย์เปอร์เซียในดินแดนใกล้เคียงนะปรากฏว่ากษัตริย์เปอร์เซียผู้ทำศาสนาโซโรอัสเตอร์เนี่ยต้องทำสงครามกับเผ่าตูเรเนียนนะครับผม ครั้งหนึ่งเนี่ยเปอร์เซียเคยต้องใช้ทหารถึงแสนคนเนี่ยเข้าตีเผ่าตูเรเนียนและประเทศใกล้เคียงที่ปฏิเสธไม่ยอมรับนับถือศาสนาโซโรอัสเตอร์และได้ชัยชนะขึ้นมานะโซโรอัสเตอร์เนี่ยได้แบบมีอายุถึงแปดสิบปีถูกฆ่าพร้อมสาวกเป็นอันมากขณะทำพิธีในเทวสถานเพื่อขอพรชัยชนะแก่ประชาชนระหว่างสงครามที่พวกตูเรเนียนบุกโจมตีอาณาจักรเปอร์เซียครับ สำหรับสัญลักษณ์ของโซโรอัสเตอร์นะครับศาสนานี้นะจะเหมือนแบบจะเป็นแบบลักษณะคบไฟในกระถางเป็นเครื่องหมายในศาสนานี้เพราะว่าบูชาไฟในฐานะเทพเจ้าแห่งแสงสว่างและความอบอุ่นเป็นเครื่องหมายแสดงถึงคุณลักษณะของพระเจ้าอหุระมัสดะนะครับ ในเรื่องของนิกายโซโรอัสเตอร์นะจะมีสองนิกายนะครับก็คือนิกายซาหันสหิตนะครับนิกายนี้จะเป็นเหมือนแบบถือคัมภีร์ที่ว่าด้วยพระเจ้าแจ้งเรื่องราวต่างๆลงมาทางศาสดาโซโรอัสเตอร์เป็นสำคัญซึ่งคัมภีร์ดังกล่าวเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่เกิดขึ้นใหม่ในสมัยต้นศตวรรษที่สาม อันได้มีการแปลคัมภีร์จากศาสนานี้เป็นภาษาปาลวีซึ่งใช้ในเปอร์เซียสมัยนั้นนะครับชื่อว่าคัมภีร์เมนอกิครัตนะครับส่วนอีกนิกายหนึ่งก็คือนิกายกิสมัตนะครับผม นิกายกิสมิตเนี่ยครับผมเป็นนิกายที่เหมือนแบบ ยึดด้วยวิธีกรรมต่างๆได้แก่คัมภีร์ซายิดเนซายิดนะครับ โอเคครับเป็นไงบ้างครับกับเรื่องของศาสนาโซโรอัสเตอร์เพราะว่าผมไปหาเจอมาเหมือนกันบังเอิญผมดูภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับเปอร์เซียก็เลยสงสัยเอ๊ะว่าศาสนาหรือแบบชาวเปอร์เซียเนี่ยเขาแบบมีอะไรเกี่ยวข้องอะไรบ้างก็เลยลองศึกษาและลองมาแชร์ให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับโอเคอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ